อ๋อ
เราเธอผ่านชอบไป ใครที่อยากดู stream สดให้มาดูที่เพจKluayMan ใน Facebook เลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ ก็กราบผมกราบสวัสดีนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะครับผมปู่ย่าตายายป้าน้าอาหนุ่มสาวที่น่ารักทุกท่านจากกาแล็กซี่อ่าวจรดและทุกคนทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้ก็พบกับกล้วยคนดีคนเดิมจากช่อง KluayMan นั่นเองนะครับทุกคนก็วันนี้ทุกคนก็จะมาทำคลิปว่าทำไมถึงต้องเปิดเล่นไจโรนะครับผมก็ที่มาที่ไปสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คือว่าพอดีมีน้องทักเข้ามาถามกล้วยเยอะมากๆนะครับผมว่าพี่ครับทำยังไงให้ไจโรมันนิ่งพี่ครับคุมไจโรยังไงให้มันนิ่งจังเลยครับอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ซึ่งกล้วยก็คิดไปคิดมาว่าเอ๊ะเราจะทำคลิปสอนทำยังไงให้ไจโรมันนิ่งเนี่ยทำคลิปสอนดีกว่าว่าทำไมถึงจะต้องเล่นไจโรดีกว่ามันจะได้แบบว่าเป็นขั้นตอนไปดีกว่านะทุกคนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวกล้วยว่าจะทำคลิปอันนี้ก่อนเสร็จแล้วก็จะไปทำคลิปว่าเล่นไจโรยังไงให้มันนิ่งเนาะมันมีวิธีการยังไงทำให้ไจโรมันนิ่งทำให้ไจโรมันพลิ้วอะไรอย่างนี้นะครับผมก็วันนี้เนี่ยก็จะมาบอกกันว่าทำไมถึงต้องเปิดเล่นไจโรเนาะโอเคไอไจโรเนี่ยคืออะไรคนก็จะงงว่าเอ๊ะมีระบบไจโรด้วยหรอบางคนยังงงนะบางคนยังไม่รู้นะครับผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีไจโรบางคนอาจจะยังไม่รู้นะเดี๋ยวกล้วยก็จะมาบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยไจโรเนี่ยมันคือยังไงมันทำงานยังไงแล้วก็เล่นยังไงเนาะโอเคถ้างั้นเรามาเริ่มดีกว่านะกล้วยขออนุญาตไปเก็บปืนก่อนโอเคไจโรคืออะไรนะครับทุกคนไจโรก็คือเป็นระบบที่มันจะเคลื่อนไหวตามโทรศัพท์ของเรานะทุกคนซึ่งสมมุติว่าถ้าหากว่ากล้วยเนี่ยหันโทรศัพท์ทางซ้ายนะทุกคนลองดูตามกล้วยนะครับดูในโทรศัพท์กล้วยนะสมมติว่ากล้วยหันทางซ้ายฮึบเห็นปะมันจะหันตามสมมุติถ้าหากว่ากล้วยหันขวา มันก็จะหันตามสมมุติถ้ากล้วยหันขึ้นเห็นปะ มันก็จะหันขึ้นตามอารมณ์เหมือนกับมันเคลื่อนไหวตามหน้าจอของเราเลยแต่ว่าทีนี้เนี่ยหลักการเล่นก็คือว่าเราอ่ะจะใช้แค่ตอนที่ยิงอย่างเดียวเราไม่ต้องไปหมุนตามทุกคนไม่ใช่ว่าบอกว่ากล้วยเก็บของทางซ้ายกล้วยก็ต้องหันซ้ายนะกล้วยก็ใช้นิ้วปกติทุกคนโทรศัพท์เนี่ยนิ่งๆไว้เลยนะครับทุกคนโทรศัพท์นิ่งๆไว้เลยนะครับเห็นปะโทรศัพท์นิ่งๆไว้เลยนะครับเราจะใช้ก็ต่อเมื่อเราจะยิงนะ ซึ่งเราจะเอาไจโรมาช่วยตอนไหนทุกคนเราจะเอาไจโรมาช่วยตอนที่เรายิงนั่นแหละก็คือสมมุติว่าเรารู้แล้วว่าปืนเนี่ยมันจะดีดขึ้นฟ้าใช่ไหมเห็นปะเวลากล้วยยิงสมมติว่ากล้วยไม่ได้ใช้อะไรช่วยนะ ปืนเนี่ยมันจะดีดขึ้นฟ้าแต่เรารู้ว่าเราสามารถกดไจโรลงได้ไงที่เรารู้ที่เราคุยกันเมื่อกี้เห็นไหมเราสามารถกดลงได้ทีเนี้ยเรารู้ว่าปืนมันดีดขึ้นฟ้าเราก็แค่กดลง ทีเนี้ยมันก็อยู่ตรงกลางพอเข้าใจไหมพอ get ปะมันก็จะอยู่ตรงกลางถูกปะสมมติเราก็ยิงขึ้นฟ้าก็กดโทรศัพท์ลงเห็นปะ ทีนี้มันก็อยู่ตรงกลางแล้วปืนมันดีดขึ้นฟ้าเราจะกดโทรศัพท์ลง ค่อยๆกดลงช้าๆ เห็นปะโคตรง่ายอันนี้คือโคตรง่ายทุกคนมันไม่มีอะไรนะครับผมแค่คุมไจโรเองนะครับ ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยครับคุมไจโรปกติเลย เนี่ยระยะไกลก็ยิงได้เห็นปะ นิ่งกึ๊บ อันนี้คือนิ่งกึ๊บ ไม่มีอะไรยากทุกคนไจโรนี่คือโคตรง่ายที่สุดแล้วก็เลยแนะนำให้เล่นนะทุกคนแต่ว่าวันนี้ไม่ได้มาแค่นี้นะครับผมวันนี้จะมาบอกว่าทำไมถึงต้องเปิดเล่นไจโรเนาะโอเคอันนี้กล้วยก็ได้ทำการเขาเรียกว่า list หัวข้อมาแล้วว่าทำไมถึงต้องเปิดเล่นไจโรเนาะ ข้อแรกเนี่ยที่กล้วยคิดว่ามันสำคัญมากๆเลยสำหรับการเปิดเล่นไจโรเนี่ยก็คือเรื่องการคุมปืนทุกคนมันทำให้เราเนี่ยคุมปืนค่อนข้างที่จะง่ายนะถ้าหากว่าใครที่เล่นจนพลิ้วทุกคนเล่นจนชำนาญทุกคนจะสังเกตว่านักแข่งทุกคนนะครับทุกคนนักแข่งทุกคนจะเล่นไจโรนะ ไม่มีนักแข่งคนไหนไม่เปิดไจโรนะครับกล้วยพูดตรงนี้นะครับทุกคนกล้วยพูดตรงนี้นะว่านักแข่งทุกคนเปิดไจโรเล่นนะฮะ เอาทุกคนลองคิดดูว่านักแข่งยังเปิดไจโรนะ ก็คิดดูนะสมมติว่ากล้วยยิง red dot นะสมมติกล้วยยืนยิงเลยนะ นี่กล้วยยืนยิงนะครับสมมติว่ากล้วยยิงเป้านี่ red dot นะครับ red dot คูณ3ไป โอ้โหหัวเน้นๆ หัวเน้นๆคิดดู คูณ6ไปอันนี้คูณ6กล้วยไม่ได้ตั้งเป็นแบบอันนี้นะครับกล้วยจะเอาไว้เคาะนะ โอ้โห หัวเน้นๆสมมติว่ากล้วยลองปรับเป็นสเปรย์นะดู โอ้โห โคตรแม่น โคตรคมนี่ถ้าหากทุกคนฝึกนะแม่นกว่ากล้วยคมกว่ากล้วยแน่นอนอะกล้วยพูดเลยกล้วยพูดเลยนี่คือค่ะ อันนี้คือขนาดกล้วยไม่ค่อยคมนะครับกล้วยพูดเลยตรงนี้ว่ากล้วยอาจจะยังไม่ได้คมเหมือนคนอื่นนะฮะแต่ว่าทุกกล้วยคิดว่าถ้าหากว่าทุกคนเนี่ยฝึกเล่นไจโรเนี่ยคมกว่ากล้วยแม่นกว่ากล้วยแน่นอนเลยฮะขอบอกตรงนี้เลยนะสมมติคูณ4ก็ได้นะคูณ4ตรงไหน บ้านไหม ตรงนี้ตรงไหนตรงข้างบน คือสบาย สบายอะพูดเลยว่าตรงนี้ว่าสบายถ้าหากว่าใครเล่นเป็นคือสบายเลยครับแม้ว่าจะเป็นปืนที่ดีดมากๆอย่างเช่นโกรซ่าหรือไม่ก็เป็น M762 ทุกคนสามารถคุมได้สบายถ้าหากว่าคนที่เล่นไจโรนะครับเดี๋ยวก็ลองเล่นให้ดูนะปืน M7 แล้วกันเนาะ M7 จะเป็น the best สุดอ่ะสมมติว่า M7 นะทุกคนสมมุติว่า M7 นะครับปืนที่มหาโคตรดีดนะ เดี๋ยวกูจะลองเล่นให้ดูว่าการที่เราใช้ไจโรเนี่ยมันสามารถคุมมาร์คตัวเนี้ยอยู่ยังไงนะฮะเดี๋ยวกูลองเล่นแบบ red dot นะเอาตรงไหนก่อนเอาตัวนี้อ่ะ ยิงแค่นี้ลองคิดสภาพเราเป็นคนใน map นะครับอ่ะยิงแค่นี้นะครับสมมติเราเป็นคนใน map นะ มันหายตั้งแต่4เม็ดแรกนะครับถ้าเป็นคนใน map อ่ะ มันหายตั้งแต่4เม็ดแรกแล้ว สมมติว่าคูณ3มาคูณ3โอ้ สบายหายห่วง สบายหายห่วงถ้าหากว่าทุกคนไปฝึกเนี่ยกูรับรองว่ายังไงนิ่งกว่ากล้วยคล่องกว่ากล้วยแม่นกว่ากล้วยแน่นอนครับสำหรับข้อแรก อันนี้คือข้อแรกนะครับทุกคนเรื่องการคุมปืนกล้วยแนะนำว่าไจโรสามารถทำให้คุณคุมปืนได้ดีที่สุดครับ เชื่อกล้วย ข้อต่อไปทุกคนข้อต่อไปเนี่ยกล้วยคิดว่าอันเนี้ยค่อนข้างสำคัญระยะประชิดนะฮะก็คือถ้าหากว่าคนที่เล่นไจโรเนี่ยจะระยะประชิดได้พลิ้วกว่าคนที่ไม่เปิดเล่นไจโรนะฮะยังไงเดี๋ยวกล้วยลอง test ให้ดูนะครับทุกคนสมมุติว่าตรงหลังอันนี้มีคนนะทุกคนทุกคนลองดูตามกล้วยนะครับสมมุติว่ากล้วยเดินมาปุ๊บ มีคนใช่ไหม ไหม มันจะโดดจิกได้นะทุกคนมันจะโดดจิกได้นะฮะสำหรับคนที่เปิดเล่นไจโรนะดูอีกทีนะครับดูอีกทีนะสมมุติว่ามีคนอยู่หลังกล่องนี้อะกล้วยยิงค้ำกล้วยยิงค้ำ กล้วยยิงกดกล้วยยิงกดกล้วยยิงกดกล้วยโดดจิก very easy very very easy ง่ายพลิ้วโหดไจโรครับ หรือว่าขายของ ข้อต่อไปทุกคนก็คือข้อที่3นั่นเองนะครับทุกคนคนที่เปิดเล่นไจโรเนี่ยจะสามารถลากตามรถได้นะฮะลากตามรถหมายความว่ายังไงดูนี่ทุกคนลองสังเกตว่าทุกคนลองจินตนาการภาพว่าไอ้ที่กำลังวิ่งวิ่งอยู่นี้คือรถที่กำลังขับผ่านเราทุกคนทุกคนลองจินตนาการนะครับทุกคนว่าไอ้ที่วิ่งซ้ายขวานี่คือรถที่กำลังขับผ่านเราคนที่เปิดไจโรเนี่ยเขาจะสามารถลากตามไปทุกคนทุกคนลองจินตนาการภาพว่ากล้วยลากตามอย่างนี้เห็นไหม ลากตาม ลากตาม ลากตามนี่ยังไม่ได้ซูมนะ ทีนี้เราลากตามได้แล้วเราก็แค่กดสโคปเข้าไป เห็นไหม เห็นปะ อ๋อ แค่นี้ ลากตามรถสบายที่อยู่ในแมปนี่คือใครที่ขับรถผ่านนี่คือ อ๋อ นี่ สบาย แค่นี้แนะนำเลยครับเปิดไจโรเถอะนะถือว่าขอ อยากโหดอยากแม่นอยากคม gyroscope ครับช่วยคุณได้ โอเคข้อต่อไปที่กล้วยคิดว่าทำไมถึงต้องเปิดไจโรเล่นทุกคนเพราะว่ามันสามารถที่จะเลือกได้ว่าบางครั้งเราอยากจะให้มันยิงประมาณนี้ ก็ได้ หรือบางครั้งเราอยากจะให้มันกดเยอะๆก็ได้ อันนี้เอาไว้ช่วยตอนไหนงงใช่ไหมเอาไว้ช่วยตอนที่สมมุติว่ามีคนอยู่2คนทุกคนมีคนอยู่2คนอยู่ข้างๆกันอย่างเช่น วิ่งอย่างนี้ เอามีคนทางขวาด้วยเหรอ อีกทีนะครับสมมุติว่ามีคนอยู่หลังต้นไม้1คนและมีคนอยู่ตรงนี้อีก1คน ตอนแรกกล้วยเห็นคนหลังต้นไม้ทางขวามีเหรอ ก็แค่หันไป เก็บ2ภายในเสี้ยววิ สมมติมี3อะสมมติมี3เลยสมมติมี3เลยเรียงกันเลยนะแบบยืนเรียงกันอย่างนี้เลย เก็บ3ภายในเสี้ยววิ อันนี้คือถ้าหากว่าคนที่เล่นช่ำๆแบบนักแข่งนะทุกคนทำไมเขาถึงเก็บ3เก็บ2เก็บ4ในเสี้ยววิได้เพราะเขาฝึกจนชำนาญไงครับทุกคนเพราะเขาฝึกไจโรจนชำนาญแล้ว ก็ที่แนะนำว่าทำไมจึงต้องเปิดไจโรเล่นนั่นเองนะฮะเพราะว่ามันสามารถสะบัดได้นะ คนที่เล่นไจโรจนช่ำๆแล้วนะฮะ เขาจะสามารถสะบัดแบบนิ่งๆคมๆเข้าหัวทุกเม็ดนะ แค่นั้นเลยนะครับ นี่ก็คือข้อที่กล้วยคิดว่าสำคัญเหมือนกันสำหรับคนที่เปิดไจโรเล่นนั่นเองนะจ๊ะ โอเคข้อต่อไปทุกคนเป็นเรื่องของสไนกันบ้างละข้อต่อไปเนี่ยสำหรับคนที่เปิดเล่นไจโรเนี่ยจะได้เปรียบตรงที่สไนมันสามารถขยับได้นิดนึงนะนิดนึงยังไงดูนี่ ทุกคนสังเกตว่าช็อตแรกเนี่ยกล้วยจะขึ้นไม่ตรงนะเห็นปะ ช็อตแรกเนี่ยกล้วยอาจจะขึ้นไม่ค่อยตรงมาก แต่ว่าไอ้ตรงที่มันไม่ค่อยตรงมากนั่นน่ะส่วนที่มันหายไปนิดนึงอ่ะเราสามารถเอาไจโรมาช่วยได้ ดูอีกรอบนะครับทุกคน อ่ะ เห็นปะ ตอนนี้ก็คืออาจจะไม่ตรงแต่ว่ากล้วยใช้ไจโรมาช่วยเห็นปะ เอาใหม่ เดี๋ยวดูอีกรอบทุกคนดูอีกรอบนะฮะดูอีกรอบนะฮะ สมมติว่ากล้วยขึ้นไม่ตรงนี่ เอาไจโรมาช่วยนิดนึงเดี๋ยวสมมติว่ากล้วยขึ้นไม่ตรง นี่ อีกทีสมมติก็ขึ้นไม่ตรง นี่เอาไจโรมาช่วยนิดนึง เอาไจโรมาช่วยนิดนึง ไม่ตรงใช่ไหมเอาไจโรหันไปนี่ สารพัดประโยชน์ ไจโรสารพัดประโยชน์ ขออีกที ไม่ตรงเหรอนี่ไงไม่ตรงใช่ไหม ขออีกทีไม่ตรงเหรอเอาสมมติหัวคนไปเลย ปัก ไม่ตรงเหรอปากอ่ะให้มันเอาออกขวา ไม่ตรงเหรอ โอ้โห ปัก ปัช เสียงเข้าหัวดังเป้ง เสียงเข้าหัวดังเป้งอะถ้าหากว่ามีเสียงอะ อีกที เอา โอ้โห อีกที โอ้โห อีกที โอ้โห ไพเราะสนอหู แค่นั้นสำหรับข้อนี้ที่ก็คิดว่าสำคัญก็คือการที่ใช้ไจโรเนี่ยมาช่วยระยะไกลทุกคนนิดนึงนะฮะเพราะว่าปกติแล้วคนที่ไม่ได้เปิดไจโรเนี่ยเวลาเขาซูมเนี่ยเขาต้องใช้นิ้วเลื่อนใช่ไหมบางครั้งเนี่ยมันจะเลยนะ ถึงสมมติเราใช้นิ้วเนี่ยเห็นไหมมันจะเลยไปนิดนึงแต่ถ้าหากว่าเราใช้ไจโรเนี่ยมันนิดเดียวไง ถ้าเราตั้งความมันนิดๆหน่อยๆเนี่ยมันก็ สบาย สบายละ เห็นปะชิวๆสมมติไอ้ตรงนี้อะตรงนี้ หลังกำแพง สบาย แนะนำว่าให้เปิดไจโรเล่นครับ สำหรับข้อต่อไปทุกคนข้อนี้เนี่ยเป็นไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องการยิงละแต่ว่าเป็นเรื่องของเป็นการใช้ option ที่เพิ่มขึ้นอ่ะ เหมือนเป็นการใช้ option ของนิ้วเราที่เพิ่มขึ้นนะทุกคนเพราะปกติแล้วคนเราเนี่ยถ้าหากว่าไม่ได้เปิด gyro เนี่ยจะต้องใช้นิ้วในการจัดการใช่ไหมถูกปะต้องใช้นิ้วในการจัดการทุกๆอย่างเนี่ยทุกคนเพราะไม่ได้เปิด gyro ไงก็ต้องใช้นิ้วจัดการสมมุติว่าตอนยิง ก็ต้องใช้นิ้วลาก ถูกไหมตอนยิงต้องใช้นิ้วลาก แต่ว่าคนที่เขาเปิด gyro เนี่ยเขาก็จะใช้ gyro ใช่ไหม เขาก็จะใช้ gyro ไง ทีนี้เกิดอะไรขึ้นพอเขาใช้ gyro นิ้วเขาก็ว่างแล้ว นิ้วเขาก็ว่าง นิ้วที่ว่างเอาทำอะไรได้อาจจะเอาไปใช้ตอนนี้ก็ได้ เห็นอะไรไหมครับเห็นอะไรไหม นิ้วที่ว่างเอาไปกดนั่งก็ได้ เอาไปกดนั่งก็ได้ นิ้วที่ว่างเอาไปกด นอนก็ได้ เห็นไหม นิ้วที่ว่าง เอากดโดดยังได้เลย นิ้วเหลือจะทำอะไรก็ได้ตามใจฉัน เห็นไหมครับ ว่าการเปิดไจโรเนี่ยมันทำให้เราเนี่ย สะดวกสบายยิ่งขึ้นและใช้ option ได้มากขึ้นและยิ่งเป็นคนที่เล่น3นิ้ว4นิ้วหรือว่า5นิ้วทำอะไรได้เยอะ นะฮะแนะนำเปิดไจโรนะครับ แนะนำนะครับทุกคนอยากเล่นเก่งเล่นโหด เล่นพลิ้วเปิดไจโรนะ โอเคไหม โอ้โห และข้อสุดท้ายทุกคนที่ทำไมถึงต้องเปิดไจโรทุกคนเพราะว่าข้อนี้เนี่ยโคตรจะสำคัญโคตรที่จะมีประโยชน์มากๆนะฮะ มีประโยชน์ที่สุดแล้วสำหรับการเปิดไจโรทุกคนซึ่งก็คิดว่าคนที่ไม่เปิดไจโรเนี่ยทำไม่ได้แน่นอนนะอันนี้พูดเลยนะครับทุกคนก็คือการปาระเบิดทุกคน การปาระเบิดนะครับสมมุติว่าช็อตนี้เนี่ยเราไม่รู้ว่าปลายทางเนี่ยมันจบที่ตรงไหนใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าหากว่าเราเปิดไจโรนะ เราจะสามารถทำอย่างนี้ได้ ทุกคนสังเกตอะไรไหมครับ เอาใหม่ ทุกคนสังเกตอะไรไหมครับ กล้วยสามารถใช้ลูกตา เอาใหม่ กล้วยสามารถใช้ลูกตามาช่วยได้ จากตอนแรกที่เราไม่รู้ว่าจุดปลายทางเนี่ยมันอยู่ตรงไหนถูกปะแต่กล้วยสามารถใช้ลูกตามาช่วยได้ดูอีกทีนะครับ เห็นไหม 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 เราสามารถใช้ลูกตามาช่วยได้ เห็นปะ พอเรากดอุ๊ยไม่รู้ว่าปลายทางตรงไหนด้วยวะ แต่ว่าเราใช้ลูกตามาช่วยได้เห็นปะ จากที่เราไม่รู้ว่าปลายทางเนี่ยมันอยู่ตรงไหนทุกคนเราก็สามารถที่จะเอา ลูกตาเนี่ยช่วยได้ตูมเห็นปะ นี่ไฟคอก หมดดง ยิงกด สบาย ข้อนี้ก็เลยสำคัญนะครับผมสำหรับคนที่เปิดไจโรทุกคนจะสามารถใช้ฟังก์ชันลูกตามาช่วยได้นั่นเองนะครับก็เลยเป็นข้อแนะนำว่าทำไมถึงต้องเปิดไจโรเนาะ และข้อนี้เป็นส่วนที่กล้วยเสริมขึ้นมาทุกคนอันนี้คือจบไปแล้วสำหรับเหตุผลว่าทำไมต้องเปิดไจโรเนาะแต่ว่าข้อที่จะพูดต่อไปนี้เป็นไม่ใช่เหตุผลแต่ว่าเป็นข้อเสนอแนะของกล้วยแล้วกันนะครับทุกคนข้อเสนอแนะของกล้วยแล้วกันนะครับ กล้วยแนะนำว่าให้เปิดไจโรสุดๆได้ยิ่งเล่นความไวเยอะได้ยิ่งดีมากๆทุกคน อันนี้เป็นข้อเสนอแนะของกล้วยนะทุกคนไม่ได้เกี่ยวกับใครเลยนะครับกล้วยแนะนำของกล้วยเองนะครับข้อนี้พูดถึงการเปิดไจโรนะฮะเพราะว่าปกติไจโรเนี่ย มันจะมีให้เลือกนะครับทุกคน ระหว่าง0จนถึง400ใช่ไหมถูกไหม0จนถึง400แต่ทุกคนจินตนาการภาพนะทุกคนถ้าหากว่าเราสามารถเร่งความไวสูงสุดได้หมายความว่าอะไรหมายความว่าตัวของเรานั้นได้ไปถึงจุดสูงสุดของความไวในเกมนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งถ้าหากว่าเราถึงจุดสูงสุดแล้วนั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าเราได้คือเป็นผู้ที่เล่นความไวทั้งหมดได้แล้วอะ แล้วถ้าหากว่าเราสามารถฝึกความไวสูงสุดอย่างนั้นได้ทุกคนแม้ว่าความไวต่อไปจะมา500 600ถ้าหากเกมเข้ามามันก็จะสบายเราละ เพราะว่า400เราก็เล่นได้300ก็เล่นได้200ก็เล่นได้เราเล่นได้หมดไงถูกปะเพราะว่าเราเล่นความไวสูงสุดแล้วทุกคนความไวอย่างอื่นเราก็เล่นได้ถูกปะล่ะ เราได้ไปอยู่จุดสูงสุดของความไวไปแล้วทุกคน ก็แนะนำว่าสำหรับใครที่เล่นไจโรแนะนำเล่นความไวเยอะๆเอาไว้ก่อนนะฮะถ้าหากว่ารู้สึกว่ามันไวไปจริงๆค่อยลดลงมานะครับทุกคนแนะนำเลยนะครับ อันนี้ส่วนตัวของกล้วยนะครับทุกคนส่วนตัวของกล้วยเองแต่ว่าบางคนเล่นน้อยเล่นเยอะไม่ผิดนะฮะเล่นน้อยเล่นเยอะไม่ผิดเลยแต่ว่าเต็มที่เลยนะครับแต่ส่วนตัวกล้วยเล่นความไวไจโร400นะฮะความไวไจโร400นี่หมายถึงเป็นความไวตอนใช้นะไม่ได้แบบว่าตอนแบบเล่นสนงสไนก็400นะทุกคน4พวกสนงสไน6อะไรอย่างนี้ก็ไปปรับเอานะครับ ไอ้พวกสไนนี่ก็ไม่ได้ตั้ง400นะ400ที่หมายถึงนี่คือหมายถึง เนี่ยระยะแบบเนี่ยระยะจูบอะไรอย่างเงี้ยครับ ระยะจูบ red dot อะไรอย่างเงี้ยระยะที่มันใกล้ๆอะไรเงี้ย ระยะที่แบบว่าแบบ scope ไม่ได้ไกลมากแนะนำว่าให้เล่นความมาเยอะๆเอาไว้นะทุกคน แต่ว่าพอมันเป็นพวก6พวก4พวก3เราก็ไปปรับเอา แค่นี้เลยครับ แค่นี้เลย ทีนี้จะมีบางคนถามว่าพี่ครับผมลองเล่นแล้วมันเวียนหัว จริงๆแล้วเนี่ยหลักการเล่นไจโรเนี่ยมันไม่ต้องใช้ไจโรตลอดนะครับทุกคนเราก็ใช้นิ้วปกติของเราเลยเห็นไหมโทรศัพท์อยู่เฉยๆนะครับทุกคนโทรศัพท์อยู่เฉยๆเลยแล้วเราก็หันปกติเลยครับปกติเลยเห็นปะหันใช้นิ้วหันปกติเลยครับสมมติว่าเจอทางคนทางซ้ายเราก็หัน ไปยิง สมมติเจอคนข้างหลัง เราก็หันไปทางหลังแค่นี้เอง สมมติว่ากล้วยอยู่ตรงนี้สมมติว่ามีคนอยู่ข้างหลังกล้วยกล้วยก็หันไปยิง เห็นปะไม่ใช่หันไจโรตลอดนะครับมันก็ไม่มีใครแบบว่าแบบอุ๊ย มีคนข้างหลังนี่ว่าหันไจโรจังเลยมันก็บ้า ใครจะไปได้อย่างนั้นครับถามจริงๆเหอะมันก็ต้องใช้นิ้วปกติครับไม่ได้เราตัวเราเนี่ยจะใช้ไจโรก็ต่อเมื่อเราเอามาช่วยยิงทุกคน เราจะเอามาช่วยยิง เอามาช่วยยิงหรือไม่ก็ระยะประชิดอะไรเงี้ยสมมติว่ามีคนอยู่หลังตรงนี้ โดด เห็นไหมกล้วยสามารถเอาโทรเห็นไหมเรารู้ว่าไจโรมันสามารถทำโทรศัพท์ได้สมมติว่ากล้วยโดด เห็นปะเราไม่ต้องใช้นิ้วเลยเห็นไหม โดด 1 2 3โดด โดด เห็นไหมแค่นี้ทุกคนโคตรง่าย ก็เดี๋ยวกล้วยจะมีคลิปนะทุกคนให้ดูนะครับผมว่าตอนที่กล้วยเล่นไจโรเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันเป็นยังไงเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันอีกทีก็คือท้ายคลิปไปเลยเนาะโอเคไหมไปทางนั้น let's go กันทุกคน let's go
อ๋อ
ข้างหน้าเลย โดดด้วยคนนั้นเนี่ย ไม่ได้โอ้โห ก็ยิงให้มันโดนๆหน่อยครับพี่ชาย โอ้โหคุณขับมาขนาดนี้ยังไม่ยิงไม่โดนอีกเนี่ยแล้วผมมาไง เด็กๆก็ไม่สู้สันพวกเราทุกคนชอบไป เดินไม่ได้เฮีย เฮ้ยบอดอย่ายิงดี ไปไหนวะ ก็หวังว่าทุกคนจะได้เหตุผลนะครับผมในการตัดสินใจว่าควรจะเปิดไจโรเล่นดีไหมหรือว่าไม่เปิดเล่นเหมือนเดิมทุกคนแต่ว่าอันนี้ไม่บังคับนะครับทุกคนบางคนก็เล่นไจโรทั้งหมดบางคนก็ไม่ได้เปิดไจโรอันนี้คือกล้วยไม่ได้บังคับนะครับกล้วยแค่มาเป็นหนึ่งเหตุผลว่าทำไมถึงต้องเล่นไจโรนะเพราะว่าส่วนตัวกล้วยเนี่ยก็เป็นคนที่เล่นไม่เปิดไจโรมาก่อนแต่ก็มาเล่นเปิดไจโรก็รู้สึกถึงความแตกต่างว่ามันดีขึ้นจริงๆกล้วยก็เลยมาแนะนำนั่นเองนะครับทุกคนอันนี้ไม่ได้มาอยากจะมาแบบบังคับว่าเล่นไจโรเถอะนะอะไรอย่างนี้นะครับทุกคนไม่ได้บังคับเลยนะทุกคนแต่ว่าเป็นการมาให้เหตุผลนั่นเองว่าเล่นไจโรเนี่ยมันดียังไงเพราะว่าส่วนตัวกล้วยรู้สึกประทับใจในการเล่นไจโรนั่นเองนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับสำหรับการติดตามรับชมจนถึงตอนนี้ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้ความสนุกสนานจากกล้วยด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ฝากคนหนึ่ง subscribe ฝากคนหนึ่งไลค์ให้กันด้วยนะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับทุกคนเพราะจะได้เห็นคลิปใหม่ๆของกล้วยถ้าหากว่ากล้วยออกมานั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็มีคำถามทิ้งท้ายทุกคนว่าทุกคนเนี่ยชอบให้กล้วยทำคลิปแบบนี้หรือเปล่านะฮะชอบหรือเปล่าดีหรือเปล่าก็สามารถคอมเมนต์บอกกล้วยด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ถ้าหากว่าใครชอบตอนไหนคลิปนี้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะฮะเพราะว่ากล้วยเนี่ยชอบอ่านคอมเมนต์มากๆนะครับทุกคนแล้วก็กล้วยก็ขอลาไปก่อนนะทุกคนก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบายครับผม เจอกัน